เด็กดูมีอะไรมั้ง
ผมเปิดกตินะ
เออ
อืม
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไร
โอเค
ผมขอดูบัตรพี่ นี่มันผิดตีเท่าไหร่พี่เข้ามาคนพันพลพี่เข้ามาคนเดียว
ทำไม มีอะไรมั้ง
อ่ะไม่มีอะไรที่
เออไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
อ่าเนี่ยผมขอดูบัตรพี่เข้ารองเท้าก็ไม่ถอด ผมขอดูบัตรพี่ก่อน
บัตรเลยอ่ะแต่งชุดเลย
บัตรตำรวจนั่นแหละแล้วก็หมายค้นด้วย
บัตรแต่งชุดเรียบร้อย
หมายค้นน่ะ
มีหมายค้นอะไรอ่ะ ก็มาตรวจสอบ
หมายหมายค้นนี่มันยามวิกาลนะพี่นะ
ยามวิการที่ไหน
เหรอ ปังกี่บางไอ้ตัวหมอตับไปเรียกเจ้าของบ้านดู
เออไปเรียกมาไปเรียกไปเรียกมา
ตีเท่าไหร่แล้วนี่พี่เข้าไป
ก็มาตรวจสอบ
มาตรวจสอบมันเข้าในบ้านผมมันต้องมีหมายค้นเนี่ย
หมายค้นอะไรมาบ้านเช่า
หมายค้นยามยามวิกาลว่ายามวิกาลเนี่ยแหละบ้านเช่ามันก็ต้องมีหมายค้นเจ้าของบ้านเขาบอกผมแล้ว
บ้านเช่า กลับไปบอกมาไปบอกมาไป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 เอามา เออไปบอกมัน
ไอ้ก็บางไอ้ตัวหมอตา
เออไปบอกมา
เอาไว้ได้ดู
มาตรวจสอบ
ป้าเตือนเนาะ
เอามีอะไรมั่งตรวจสอบ
เจ้าของบ้านเขา
เออไปเรียกมาไปเรียก
ฝากคนแล้ว
มาตรวจสอบว่ามันมีอะไรมั่ง
ไม่มาตรวจสอบนี่เข้าในบ้านผมนี่ นี่เขาเรียกว่าบ้านไหมบ้านเช่าเขาเรียกว่าบ้านไหม
เอา ฮะ
บ้านเช่าเขาเรียกว่าบ้านไหม
ทำไมทำไมพี่ตรวจสอบไม่ได้บ้านเช่า
นั่นหมายค้นอ่ะ
ไม่ต้องมีหมายค้นบ้านเช่าอ่ะ
อ๋อคดีเมืองไทยกฎหมายเมืองไทยแบบนี้เหรอ
บ้านอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหน
อะ
บ้านอยู่ไหน ถามมาบ้านอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
ถามมาบ้านอยู่ไหนบ้านเดิมอ่ะบ้านเดิมอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็ถามว่าบ้านเดิมอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
เอาบัตรมาดูดิเอาบัตรมา เอาบัตรมาไป
ผมไม่ให้อ่ะมันสิทธิ์ของผม
ฮะ
ผมขอดูแบบพี่พี่ยังไม่ให้เลยตั้งกี่
เอานี่ดูดิเออ
แค่ตาตำรวจนี่นะ
ดู เออดู
บัตรเจ้าหน้าที่อ่ะ
เอา แล้วไม่ต้องมาดูบัตรเจ้าหน้าที่
อ่าบัตรเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ
นี่เครื่องแบบเครื่องแบบเต็มยศ
บัตรอ่ะบัตรพนักงานอ่ะเจ้าหน้าที่บัตรเจ้าหน้าที่อ่ะ
บัตรอะไรอ่ะ แล้วมันไม่เกี่ยวถ้าบัตรเจ้าหน้าที่ต้องไปเอาที่โรงพัก
ไม่เกี่ยวอะไร ประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบ
ก็ไปตรวจสอบที่โรงพักเลย
ตรวจสอบของพี่เนี่ยว่าพี่เป็นตำรวจจริงไหม
ไปตรวจสอบโรงพักเลยน้องเราไปตรวจสอบที่โรงพักเลย ไปเลยไปที่โรงพัก
ไอ้คนน่ะ
ไปตรวจสอบที่โรงพัก
ไปนู่นแล้ว
เออไปตรวจสอบที่โรงพัก
ตรวจสอบพี่เนี่ยแหละเอามา
ก็มีอะไร ก็เอาไปตรวจสอบที่โรงพัก
ผมอยากดูบัตรของพี่นี่
อืมไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้อง
เออพี่เข้าไปในบ้านผมได้ไงอ่ะ น้ำมันมันเข้าไปปลุกผมแล้วนะ
โอ้ปลูกแล้วเรียกแล้ว
ผมเจ็บใจเลยนี่
ก็นอนอยู่ เออปลูกแล้วเรียกแล้วนอนอยู่
มันเข้าไปข้างในเลยนี่ครับรองเท้าผมนอนอยู่
เอา ก็นอนอยู่ ก็ไปปลูกไปปลูกที่เท้าเลยซ้ำ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่มีอะไรหรอก
โอเคนั้น
ไม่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 
มาดู
คือมาตรวจสอบ
ไม่ไม่
เห็นน้องเห็นน้องก็เห็นน้องก็จอดเปิดประตูบ้านอยู่วัยรุ่นจอดรถอยู่สองสามคันมาดูแค่นั้นเอง
แค่นั้นไม่มีอะไร เออ
ไม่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 
ไม่มีอะไร
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันแค่นั้น
เราเราเราฮะตามรักไอ้ที่ไก่ทกนะบันปืนนะ
ครับไม่ได้มีอะไรพี่ไม่ได้มีอะไรพี่
พออะไรอะไรวันแรกครั้งแรกผมว่าแล้วก็ผู้กัดตักที่ตักที่
อ่าไปเร่งเลย
ไม่ ไม่ว่าจุดสืบไม่ว่าอ่าจุดยกทำหน้าที่ถูกต้องจริงแต่ว่าถ้าไปในรับฟังในบ้าน
นะครับไปเร่งเลย
ไม่ได้พี่ครับ
ต้อง
ไม่เงา Masuk ke kita tidur.
เออดูมันยังไงอยู่ พูดมาด้วยข้างใน
ถ่ายวิดีโอด้วย
Untuk saya video.
มันไม่ได้มีอะไรดอก
นี่
คือเรามาตรวจสอบแล้วมันไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไร
ถึงถึงแล้วแล้วแล้วล่วงท้าไปมา
นั่นนี่
เข้าไปเร็วลองเท้าเข้าไปข้างในนู่นให้พ้นปกติดูดิ
ดูกัน ดูมันแหมอยู่อ่ะ ประตูแหมอยู่มันต้องไปไปปลูก
กติง wajib.
ต้องไปปลูก
มันไม่ใช่ชุด